ภารกิจของพี่ในคลิปวิดีโอนี้พี่จะมาลง Endless Mode อย่างจริงจัง โดยเป้าหมายของพี่ในคลิปนี้ก็จะเป็นการติดบอร์ด ไม่ว่าจะเป็น1ใน100หรือ1ใน10พี่ก็ต้องทำมันให้ได้ครับ แต่ข้อจำกัดของพี่นั้นก็คือพี่ไม่มีอัปเกรดไททันคอกแมนครับ ซึ่งเป็นตัวละครระดับ meta ณปัจจุบัน แต่ก็ต้องมาลุ้นกันว่าพี่จะมีวิธีไหนที่ทำให้พี่ติดบอร์ดได้ ก่อนที่จะไปดูฝากกดไลค์คลิปนี้ให้กับพี่ด้วยนะครับ เพราะว่าในคลิปนี้พี่ใช้เวลาในการทำนานมากเลย ส่วนใครที่ไม่กดไลค์
คืนนี้พี่จะไปเกย์พวกเอ็ง
ณปัจจุบันพี่ต้องขอบอกเลยว่าไม่มีใครที่จะติดบอร์ดได้ง่ายๆครับ คนที่จะติดบอร์ดได้ก็จะต้องเป็นคนที่มีอัปเกรดไททันคอกแมนเท่านั้นครับ แล้วก็มีทีมที่รู้งานจึงจะสามารถติดบอร์ดได้ครับ wave ที่เขาทำได้ต่ำสุดนะทุกคนในอันดับที่ 100 ก็จะเป็น 169 ครับ เรียกง่ายๆก็คือ ทุกคนผ่าน 169 กันหมดครับ วัดกันแค่วินาทีกันเท่านั้นครับทุกคน ดูอย่างเช่นคนสุดท้ายครับแค่ 20 วิเท่านั้น บอกเลยครับว่ามันเป็นอะไรที่ยากมากนะสำหรับพี่ เพราะว่าพี่ไม่มีอัปเกรดไททันคอกแมนครับ และ rank ของพี่ณปัจจุบันตอนนี้ก็อยู่ rank ที่ 14 ครับ เหลืออีกแค่ไม่กี่หมื่นตอนนี้พี่ก็จะขึ้นเป็น rank 15 แล้วครับทุกคน แต่ว่าพี่มีวิธีครับน้องชาย กับการที่จะให้หน้าของพี่ไปอยู่บนบอร์ดนี้ พี่ต้องทำให้ได้ครับ อัปเกรดไททันดิวแมน <laughs> กับตัวละครที่พี่เพิ่งได้มา <laughs> โคตรดีใจทุกคนในที่สุดพี่ก็มีครับ ตัวละครระดับ ultimate จริงๆ พี่ก็ไม่ได้กะจะเอาตัวนี้มาเล่นให้ติดบอร์ดนะเพราะว่ามันไม่ได้อยู่แล้วครับทุกคน พี่แค่บ้าเฮอเฉยๆครับ เพราะว่าตั้งแต่พี่ได้มาพี่ไม่เคยเล่นเลยครับ ช่องอื่นๆเขาลองเล่นไปถึงไหนแล้ว พี่ไม่เคยเล่นเลยครับ ในที่สุดพี่ก็ได้เล่นสักที เท่าที่พี่ได้ลองเล่นดู มันเป็นตัวละครที่ดีมากๆเลยครับ แล้วก็โหดมากด้วย แต่ข้อเสียเลยของมันก็คือ hitbox แม่งกว้างเกินครับ วางลำบากเหลือเกินครับ และในรอบต่อมาครับ พี่ได้ใช้ตัว damage หลักเป็นเจ้าแอสโตครับ แล้วก็ใช้ตัวพัดลมในการ combo คู่ครับ บอกเลยว่า combo นี้สุดยอดมากเลย พี่ได้ไปดูมาจากช่องช่องหนึ่งนะใน TikTok พี่จำไม่ได้แล้ว เขาบอกว่าตัวละครเซตนี้สามารถผ่านได้100 กว่า wave เลยครับทุกคน ถ้าเล่นแบบจริง ๆ จังๆนะ พี่ก็ไม่เชื่อไง พี่ก็ได้ลองเอามาเล่นดูครับ และมันก็เป็นไปอย่างที่เขาบอกจริงๆครับทุกคน หลังจากที่พี่ได้ผ่านไป 114 wave ครับ เจ้ากิจที่มันกำลังจะวิ่งเข้าบ้านครับ มันก็ได้โดนกำจัดไป ถือว่ายังรอดไปได้ครับ จนผ่านมาถึง 125 wave ครับ พี่ไม่สามารถที่จะต้านทานฝูงเจ้ากิจนี้ได้ครับ จึงทำให้บ้านพี่แตกไปใน wave ที่ 112 ครับ และในรอบที่ 3 นี้พี่ได้ใช้ตัวสุดคลาสสิก นั่นก็คือเจ้า Hyper Upgrade Titan Speakerman ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นตัวละครที่ถูกลืมแบบจริงๆครับ พี่ได้ลองเอามันมาใช้เป็น damage หลักดู คู่กับทีม support ณปัจจุบัน บอกเลยว่ามันโหดมากๆครับทุกคน ผ่านไปแค่ 35 นาที พี่สามารถมาถึงได้ที่100กว่า wave ครับ แต่พี่นั้นดันพลาดครับ พี่ดันไปเปิด auto skip เพลินไปหน่อยครับ จึงทำให้บ้านพี่แตกมาใน wave ที่ 99 ครับ ไม่ถึง 100 ถ้าขืนพี่ทำอะไรบ้าๆบอๆอย่างนี้อยู่ พี่ไม่มีโอกาสได้ติดบอร์ดแน่นอนครับ พี่ได้ไปศึกษาดูครับว่า meta ณปัจจุบันตอนนี้เขาใช้ตัวอะไร ถ้าเราไม่มีอัปเกรดไททันคอกแมน และพี่ก็ได้มาเห็นครับว่าเขาใช้เป็นเซตนี้นั่นเองครับ ตัว damage หลักของเราก็จะใช้เป็นเจ้าโกลเด้นครับ ซึ่งเป็นตัวละครที่พี่เคยเอาไปลงพิชิต 100 wave ไปแล้วครับ ผ่าน 100 wave แบบชิวๆแบบเปิด auto skip เลย เพราะว่ามันมีพลังแฝงอย่างประกายแสงสีเขียวนั่นเองครับและอีกหนึ่งตัวที่เขาแนะนำให้ใช้ก็จะเป็นเจ้าเมกบันนี่ไททันครับหรือก๊อตกระต่ายของเรานั่นเองสิ่งที่เราจะเอามาใช้นั่นก็คือเป็น buff ของมันนั่นเองครับ buff ของมันนั้นก็จะช่วยลด cooldown 25% เป็นเวลา 20 วินาทีครับบอกเลยว่าถ้าเราตีไว DPS ของเราก็จะสูงยิ่งขึ้นครับซึ่งพอพี่ได้ลองกดไปตีไวแบบพึบพึบเลยครับทุกคนบอสเลือดไหลเป็นน้ำวิธีการใช้ก็ไม่ยากครับเพียงแค่เรากด skill แล้วเราก็กดขายครับทุกคนแล้วเราก็วางใหม่แล้วก็รอ cooldown อีก30วิแล้วก็กดใหม่แล้วก็ขายครับวนอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆครับบอกเลยว่า damage ของเจ้าโกลเด้นของเราแรงโคตรๆครับทุกคนจนกระทั่งผ่านไปใน wave ที่115แล้วครับบอสที่ออกมาโคตรเยอะครับแต่ก็โดนเจ้าโกลเด้นตบไป จนมาถึงใน wave ที่126ครับบอสก็ออกมาเยอะเหมือนกันครับทุกคนแต่ในรอบนี้จะตึงมือพอสมควรครับเพราะพี่รู้สึกว่า damage ของพี่นั้นเริ่มที่จะไม่พอแล้วครับ ไม่รู้เหมือนกันนะว่าต้องทำยังไงเพิ่มครับตอนนี้บอสได้ทะลักออกมาข้างนอกบ้านแล้วครับแต่ถามว่ายังกันได้ไหมมันก็ยังกันได้อยู่ครับแต่ว่าถ้า wave สูงกว่านี้พี่คิดว่าน่าจะไม่รอดแน่นอนครับจนมาถึงใน wave ที่130เป็น wave ที่พี่ไม่เคยเล่นมาก่อนเลยครับก็จะเป็นเจ้าบอสกระต่ายแต่ก็ไม่ใช่เรื่องยากของเจ้าโกลเด้นครับเจ้าโกลเด้นตบแบบรัวๆบอกเลยครับกระต่ายร้องเอ่งๆแน่นอนครับทุกคน <laughs> แต่พอได้มาถึงใน wave ที่132ครับความซวยมันก็ได้มาเยือนถึงพี่ครับเฮ้ยทุกคนอันนี้มันตัวละครอะไรวะเนี่ยเฮ้ยอันนี้มันอะไรนะทุกคนเฮ้ยวิ่งโคตรไวชิบหายแล้ว wave ที่132เลยคือเราต้องระวังดีๆนะทุกคนเรียบร้อยบ้านแตก อะไรวะแล้วผมจะผ่านยังไงครับกับ wave นี้โอ้โหจบเลยและพี่ก็ได้มีความคิดดีๆครับว่าพี่จะเล่นทั้งหมด2 ID ในรอบเมื่อกี้นี้พี่ได้ไปถึง130 wave เลยครับใช้แค่โกลเด้นตัวเดียวนะแล้วก็ลองเล่นแบบจริงๆจังๆครับ ถ้าพี่ลองคิดนะทุกคนถ้าเอา ID ไก่อีกหนึ่งตัวใช้ตัวพัดลมด้วยแล้วก็ใช้เจ้าโกลเด้นด้วยมันน่าจะโหดมากๆเลยนะแต่ ID รองของพี่คือไม่มีโกลเด้นนะสิแล้วตังค์พี่ก็ไม่พอด้วยชิบหายแล้วทุกคนพี่ไม่พอทำไงดีมาทุกคนเซตนี้น่าจะได้อยู่นะอันนี้ก็จะเป็นเซตตัวละครหลักของพี่ครับทุกคนก็จะมีแต่ตัวตึงๆนะทุกคนแล้วก็ตัวต้นเกมพี่จะใช้เป็นของ ID ไก่ครับก็ตัวจะประมาณนี้เลยมีเจ้าโกลเด้น1ตัวครับคือพี่ได้ทำการไปยืมคนอื่นมานั่นเองครับทุกคน แล้วก็มีไททันแฟนแมนครับตัวนี้น่าจะคู่กับแอสโตน่าจะได้ดีนะโอเคเราไปลุยกันเลยครับทุกคนในช่วงต้นเกมก็จะไม่มีอะไรมากครับพี่ได้วางตัวเจ้าไททันแฟนแมนเป็น1ตัวที่เหลือก็น่าจะเอาอยู่แล้วครับฟาร์มตังกันยาวๆครับแต่ข้อลำบากของพี่เลยนั่นก็คือพี่ต้องมาเล่นคนเดียว2จอนั่นเองครับก็ต้องพลิกจอไปพลิกจอมาพี่ได้จัดเซตวางเจ้าโกลเด้นครับเรียงกันเป็นแถวๆวางดีเจให้ได้ buff เยอะที่สุดครับสิ่งที่สำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือ buff เจ้ากระต่ายครับต้อง buff ให้โดนหมดทุกตัวครับเพื่อความคุ้มค่าใน late game ครับและอีกหนึ่ง unit ที่พี่เอามาจาก ID รองนั่นก็คือเจ้าลาร์จคอกแมนครับซึ่งตัวละครนี้จะมีบทบาทในช่วง late game ไปอย่างมากเลยครับบอกเลยว่าคุ้มค่ามากครับที่พี่ได้เอามันมาตอนนี้ครับใน wave ที่90เท่าที่ผมดูคือน่าจะอัพตันหมดแล้วนะทุกคนทุกตัว เท่านี้ก็ไม่มีอะไรแล้วเหลืออัพพวกแอตโตอะไรพวกนี้ก็อัพไปเลย อ่ะตันหมดแล้วครับทุกคน เหลืออย่างเดียวคือรอครับรอเวลาครับมันกด skip ได้ไหมครับทุกคนใน wave ที่110พี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะเพราะพี่ไม่เซียนครับกับการลงพี่ก็ไม่กล้ากดนะเอาจริงรอก่อนละกันครับเดี๋ยวพี่ขอลองใช้ skill หยุดเวลาของเจ้าลาร์ดคอกแมนดูดิอ๋อมันก็หยุดทั้ง map เหมือนกันนะทุกคนเอ้ยถือว่าดีครับใช้ได้เลยตัวนี้โอเคน่าจะไม่มีปัญหาครับกด skip ได้เลย wave ที่110มีไททันพัดลมกับเจ้าแอสโต2ตัวนี้มันเป็น combo ที่โคตรสุดยอดครับบวกกับ slow ของเจ้าโกลเด้นด้วยโอ้โหโคตร OP ครับกดได้ไหม wave ที่111กดเลยละกันน่าจะไม่โอ้โหชิบหายแล้วทุกคนตัวโคตรเยอะเลยจะรอดหรือเปล่าครับนี่พี่ไม่น่ากดเลยต้องใช้ buff ก่อนครับโอ้โหบอสมาด้วยชิบหายแล้วครับพี่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าแต่ละ wave ตัวไหนมันจะออกมานะสิงานยากนะครับเฮ้ยแต่ว่าไม่เป็นไรครับเรายังมี skill เจ้าโกลเด้นอยู่ครับแต่พี่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาอะไรนะน่าจะชออีวอชิวครับดูดิมันรวมกันเป็นกองแบบนี้แอสโตของเราก็ยิง slow แบบรัวๆเลยครับอย่างนี้ชิลเลยกด buff ก่อนนะครับทุกคนรีด damage แล้วก็ขายแล้วก็วางใหม่กด buff อีกหนึ่งรอบ boost damage กันรัวๆครับโอเคเหลือบอสตัวเดียวแล้วครับ100 กว่าล้านเลือดไหลเป็นน้ำอะครับทุกคนดูเฮ้ยแป๊บนึงนะทำไมมัน skip wave ให้อัตโนมัติวะทุกคนว่าไม่เป็นไรครับบอสใกล้ตุยแล้ว boost damage อีกหนึ่งทีอันนี้คือบอสอะไรครับนี่พี่ก็ไม่เคยเห็นเหมือนกันนะกด skip เลยละกันครับแบบตึงๆ boost damage ไปอีกหนึ่งรอบครับเอาจริงๆพี่สามารถกด skip ได้เลยนะเว้ยเชื่อไหมกดเลยละกันนะครับทุกคนมาเลยมากันแบบรัวๆพอแล้วนะไม่กดต่อแล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไม่รอดครับชิบหายแล้วกิดมาทุกคน งานหยาบและน่าจะมีปัญหาหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใจเย็นๆครับอุ้ยชิบหายแล้วครับทุกคนตัวอะไรวะนี่ โอ้โหเลือดโคตรเยอะเลยครับเรียบร้อยกีแตกหมดครับพี่อยากลองกด skill ว่ะทุกคนกดเลยไหมกดเลยก็ได้นะทุกคนเพราะว่ายังไงมันก็รอ cooldown อยู่ดีครับอย่าเพิ่งกดข้ามนะครับน้องชายขอเวลาแป๊บเดียวคิสตันช็อปร้านจำหน่าย Robux และ game pass แบบอื่นๆโคตรเยอะครับสามารถทักไปที่เพจได้เลยครับน้องชายนี่เป็นอีกหนึ่งตัวของฝั่งศัตรูที่พี่แบบโคตรเกลียดครับทุกคนคือมันถึกมากๆเลยครับไอตัวกระเปียกเนี่ยแล้วก็ได้ผ่านไปได้ครับใน wave ที่124 125 แล้วก็126ครับผ่านมาใน wave ที่128ครับทุกคนเจอกับไอตัวนี้อีกแล้วใช่ตัวนี้หรือเปล่าที่มันถึกๆไม่ใช่นะ129ผมสามารถกดได้ไหมเดี๋ยวขอเคลียร์ชุดนี้ก่อนดีกว่านะแล้วก็กด auto skip เลยโอเคกดเลย129ตัวอะไรอย่ามีบอสออกมานะกด buff ก่อนขายโอเคแล้วก็พอแค่นี้ก่อนครับอยู่ที่129นะเรียบร้อยครับ wave ที่130 wave ที่130นี่น่าจะเป็นบอสกระต่ายหรือเปล่าครับซึ่งถ้าย้อนไปสมัยก่อนครับทุกคนก็จะมาสิ้นสุดอยู่ที่นี่นะเรียบร้อยครับ บอสกระต่ายโดนตบแบบตึงๆ wave ที่132ครับ wave นี่แหละครับในรอบที่แล้วที่พี่ตกม้าตายครับมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งครับทุกคนที่มันเหมือนกับกิจอะไหนมันออกมาหรือยังนี่ไงตัวนี้ครับตัวนี้เลย เรียบร้อยครับเคลียร์ได้กดได้เลยไหมกด skip ได้เลยไหมน่าจะกดได้เลยครับเพราะว่าตัวนี้ก็เลือดน้อยหมดแล้วเดี๋ยวนะทุกคนไอ้นี่มันตัวอะไรวะนี่เดี๋ยว แต่ว่ายังโชคดีนะที่เลือดมันเหลือน้อยแล้ว โอ้โหมันออกไปอีกหนึ่งตัว2ตัวโอเค3ตัวครับ Astro Toilet ตัวนี้น่ากลัวเหมือนกันนะเท่าที่พี่จำได้มันถึกครับแล้วมันก็วิ่งไวด้วยได้ครับเรายังมี skill หยุดเวลาใหญ่โอ้โหนี่ไงทุกคนปัญหาครับมันไม่ติด slow ไม่ติดอะไรเลยประมาณนี้น่าจะได้นะกดหยุดเวลาเล็กเลยครับปั๊บ Astro Toilet เป็นอีกหนึ่งตัวละครที่บอกเลยว่าจัดการลำบากครับทุกคนเพราะว่ามันไม่ติด slow ไม่ติดสถานะอะไรเลยครับแม่งเน็ตเดินอย่างเดียวครับทุกคนไอเจ็ตมาโหดเหลือเกิน wave ที่140ครับทุกคนกับบอสอะไรก็ไม่รู้พี่ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยบอสตัวนี้ <laughs> เพราะว่ามันเป็นครั้งแรกของพี่นั่นเองครับทุกคนที่มาถึงระดับนี้เอ้ยแป๊บหนึ่งนะไอตัวนี้อีกแล้วครับคือรู้สึกว่าไอตัวนี้คือมันจะไม่โดน slow หรือเปล่าครับค่อนข้างจะอันตรายเลยสิ่งเดียวที่จะหยุดมันได้นั่นก็คือรีเปอร์คอนครับแต่มันเป็นการหยุดชั่วคราวนั่นเองครับแบบชะงักงึกแค่นั้นเองใช้หยุดเวลาเล็กหนึ่งตัวแล้วก็กด buff ได้เลยหรือว่าพวกเผ่าพันธุ์ Astro นี้คือมันจะไม่ติดสถานะ slow เลยเลยครับอย่างเจ้าบอสตัวนี้ก็เหมือนกันครับ slow ไม่มีผลอะไรกับมันเลยครับทำได้อย่างเดียวก็คือทำ damage ใส่มันรัวๆครับแล้วมันก็โดนพี่ตบไปครับและใน wave ที่142ครับ wave นี้เป็นอะไรที่ตึงมือมากๆเลยครับทุกคนแต่ก็ไม่ได้ตึงมือขนาดนั้นนะแต่แค่ใช้เวลานานไปหน่อยครับเพราะว่าบอสมันเยอะครับแต่มันก็ไม่ได้ขยับอะครับโดนพัดลมพัดโดน Astro ยิงและก็ผ่าน wave แบบรัวๆครับ144 145 146 147 148จนมาถึงใน wave ที่149ครับตัวอะไรวะนี่แม่งเอ้ยโคตรโหดโคตรถึกแต่ว่าพี่ก็สามารถจัดการมันมาได้ครับและก็มุ่งหน้าสู่ wave ที่150ครับ เรียบร้อยครับทุกคน wave ที่150โอ้โหในที่สุดก็ถึงสักที150ครับทุกคนใช้เวลาไป186นาทีก็ประมาณกี่ชั่วโมงวะ2ชั่วโมงกว่าครับ <laughs> เกือบ3ชั่วโมงใน wave ที่150พี่ก็ได้เจอกับบอสเจ้าจักเกอร์นอตครับในที่สุดพี่ก็ได้เจอหน้ามันสักทีครับแต่ว่าใน wave ที่151อันนี้เป็น wave ที่ตึงมือที่สุดตั้งแต่ที่พี่เคยเล่นมาแล้วครับซึ่งไอตัวพวกนี้มันไม่ได้ติด slow ติดอะไรเลยครับพี่เลยต้องกด skill เจ้าชิปคอกแมนครับให้มันย้ายกลับไปที่หน้าฐานเหมือนเดิมครับแล้วก็กด skill passive จาก rank 10ครับให้อีกหนึ่งตัวย้ายไปบอกเลยว่าถ้าพี่ไม่กดปุ๊บบ้านแตกแน่นอนครับพี่ก็ยังฝืนครับทุรนทุรายสามารถจัดการมันมาได้ครับแต่พอมาถึงใน wave ที่153ครับการผจญภัยของพี่อันแสนยาวนาน210นาทีมันกำลังจะสิ้นสุดลงครับเมื่อเจ้ากิจหลายร้อยล้านตัววิ่งทะลุบ้านพี่มาครับจึงทำให้พี่จบไปได้ใน152 wave ครับพี่ก็ได้รีบออกมาดูครับว่าพี่มันจะมีชื่ออยู่ที่บอร์ดหรือเปล่าไหนขอดูหน่อยซิว่าพี่ติดบอร์ดไหมครับทุกคนไหนอะเอ้าทุกคนฮะทำไมพี่อยู่132อะเอ้าเดี๋ยว